สี่ทางเลือกสำหรับคนที่บอกว่าตัวเองงานยุ่งมากไม่มีเวลาแม้แต่ที่จะมาเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองเลย สี่ทางเลือกที่พี่นารีจะบอกคุณในวันนี้ อาจจะเป็นแนวทางที่ทำให้คุณสามารถหาเวลาเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเอง และเอาความรู้ใหม่ๆเข้ามาสู่หัวสมองของตัวเราเอง เติมเต็มวันละนิดวันละหน่อย ส่วนตรงเนี้ยที่พี่นารีจะมาแนะนำเนี่ยคือพี่นารีทำมาแล้วปฏิบัติแล้วและคิดว่ามันได้ผล ถ้าหลายๆคน อยากจะมีเวลาพัฒนาตัวเอง ลองฟังดูนะคะว่าจะสามารถนำสิ่งที่พี่นารีบอกเนี่ยไปพัฒนาและไปเติมเต็มความรู้ของตัวเองได้ยังไง ทางเลือกที่หนึ่งค่ะ ตื่นเช้ามาทุกคนต้องเข้าห้องน้ำอยู่แล้ว เต็มที่เวลามันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีได้ บางคนเป็นชั่วโมงอยู่ในห้องน้ำและคุณทำอะไร พี่นารีไม่เชื่อว่าทุกคนจะไม่จับมือถือขึ้นมา และจำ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 อะไรสักอย่างอยู่ในโซเชียลมีเดียหรือก็ฟังอะไรสักอย่าง แต่การที่คุณจะ นำเรื่องมาใส่สมองนะตอนนั้น คุณลองหาเรื่องหรือหาความรู้อะไรใหม่ๆ ที่มันสามารถรับได้ณตอนนั้น คือความรู้มันมีหลายด้านนะคะ จะเป็นในช่วงของการเรื่องเรียนการตลาดการขายหรือแนวทางว่าเราจะทำธุรกิจอะไร มันอยู่ที่ว่าเราจะรับเสพเรื่องไหนที่เราสนใจมากกว่า ตรงนั้นอะเราเปิดฟังได้เลย เวลาเราเปิดฟังเราก็อาบน้ำแปรงฟันไปได้ คือสมองเรารับไงคะ หูเราฟังสมองรับ คือถ้าเราตั้งใจเราก็ซึมซับในสิ่งที่มันเป็นอะไรใหม่ๆ ที่มันจะทำให้เราคิดต่อได้ และก็มีแนวทางใหม่ๆได้ นี่คือทางเลือกแรกนะคะ ทางเลือกที่สอง ทางเลือกที่สองก็คือ คุณขับรถ พอเวลาเราไปทำงานเงี้ย ช่วงเวลาที่เราขับรถอ่ะ มันอาจจะเป็นประมาณสัก สามสิบ นาที สี่สิบ นาที บางคนนั่งรถไปก็เป็นชั่วโมงเงี้ยค่ะ คุณก็ใส่ small talk นะคะ แล้วก็ฟัง อ่า เป็นพอดแคสต์ก็ได้ ที่มันเป็นความรู้ที่คุณไม่ต้องดูอ่ะ เออ ที่คุณไม่ต้องดูแต่มันเป็นเสียงที่คุณสามารถฟังได้ ตรงนี้ค่ะ มันจะช่วยให้คุณได้ความรู้อะไรใหม่ๆ คือในส่วนนี้พี่นารีทำประจำ คือจะไม่ให้สมองตัวเองเนี่ยคิดอะไรที่มันฟุ้งซ่าน พอเราคิดอะไรที่มันฟุ้งซ่านอ่ะ มันทำให้เราคิดและมันไม่ก่อเกิดประโยชน์ให้กับหัวสมองเราเอง ทางเลือกที่สามนะคะ ก็คือพักเที่ยงค่ะ เวลาเราพักเที่ยงเรามีเวลาพักหนึ่งชั่วโมง เราใช้เวลาแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีในการลับสมอง อาจจะเป็นไม่ต้องเป็นเรื่องที่เครียดมาก เป็นเรื่องที่ผ่อนคลาย แต่สามารถมีความรู้ในส่วนเรื่องนั้นๆ เช่น อ่ะ เช่นเลยนะคะ แนวโน้มของธุรกิจปีนี้จะไปทางไหน เทรนเสื้อผ้าไปทางไหน สินค้าที่ขายมากที่สุดณตอนนี้เป็นยังไง อาหารที่คนชอบที่สุด คือร้านไหน อาหารประเภทไหน นี่คือความรู้ทั้งนั้น ความรู้ที่คุณสามารถเติมได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่เครียด แต่เป็นเรื่องที่คุณสนใจ และสามารถทำให้คุณคิดต่อได้ สำคัญคือคิดต่อได้ เสริมความรู้คุณได้ นี่คือความรู้ ทุกอย่างคือความรู้ อะไรใหม่ๆ อะไรที่มันคนอื่นเขาทำและประสบความสำเร็จ นี่คือความรู้ นี่คือแนวทางการสร้างชีวิตที่ดีค่ะ ทางเลือกที่สี่ พอเราอาบน้ำทำธุระส่วนตัวอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราจะต้องมาในช่วงผ่อนคลาย คือทั้งหมดทั้งมวลคือเราต้องทำหน้าที่หลักของเราแล้ว และเราก็แบ่งเวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาทีของช่วงเวลานั้นๆ คือก่อนนอนที่เราจะนอน เราก็หาอะไรที่มันประดับความรู้เลยอีก ฟังค่ะ ถ้าเป็นช่วงเวลานี้อาจจะ เป็นประเภทที่ว่าสามารถดูก็คือวิธีการที่เขาสอนเป็นแบบอย่างเช่นวิธีเขาสอนวิธีการตัดต่อรูปภาพเนี่ยค่ะ วิธีการตัดต่อวิดีโอ ซึ่งคุณก็สามารถดูแล้วก็ทำตามได้ ตรงนี้แหละค่ะ แค่คุณแบ่งเวลาช่วงทางเลือกที่พี่นารีบอก หนึ่งช่วงอาบน้ำไม่เช้าหรือก็เย็นนะคะ แล้วแต่คุณจะจัดสรร ช่วงที่สองก็เป็นในช่วงของการขับรถ การนั่งรถไปทำงาน ตรงนี้ก็ได้ อาจจะได้เป็นชั่วโมงเลยก็ว่าได้ ช่วงที่สามก็คือช่วงพักเที่ยง ซึ่งเวลาหลังจากที่กินข้าว การที่คุณจะกินข้าวเสร็จ คุณใช้เวลาเต็มที่ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นคุณมีเวลาว่างพอที่จะรับ ความรู้ไปประมาณ ยี่สิบ นาที การที่เรารับความรู้เนี่ยค่ะ ดีกว่าเราไปเมาท์มอย และนำเรื่องอะไรที่แบบไร้สาระมาเปลืองหัว เรารับความรู้และหาอะไรที่มันบวกบวกกับชีวิตเติมเข้าไปดีกว่าค่ะ และช่วงสุดท้ายคือช่วงที่สี่ ช่วงที่สี่ก็คือช่วงก่อนนอน ซึ่งมันเป็นอะไรที่สามารถเรียนและทำได้เลย นี่คือเคล็ดลับและแนวทางที่พี่นารีทำมาตลอดและยังทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้พี่นารีบอกได้เลยว่าอะไรก็ตามมันใหม่ไปหมด มันเร็วไปหมด คือเราต้องรีบหาความรู้ใหม่ๆเติมเข้าไปตลอด ถ้าเราช้าแม้แต่นิดเดียวเราก็จะไม่ทันเขา และเราก็จะไม่สามารถรู้เรื่องอะไร ในเมื่อตอนนี้ทุกอย่างมันเร็ว เครื่องมือต่างๆมันเร็ว มันสามารถเสพแล้วรู้ได้เลย เราก็ต้องเร็วตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น อย่าเป็นคนที่มองและไม่ทำอะไรเลย คิด ลอง ลงมือทำ แก้ปัญหา ปรับเปลี่ยน แก้ไข ทำใหม่ จนกว่ามันจะสำเร็จค่ะ ลองทำดูนะคะ แค่เวลาเล็กๆน้อยๆอย่าเอาคำว่าไม่มีเวลามาปิดกั้นสิ่งใหม่ที่จะทำให้ชีวิตเราก้าวไปข้างหน้า และเจริญขึ้นในทุกๆวันค่ะ